นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศน้ำทงน้ำทาหาอยู่หากินเฮา เออ
เต็มจางจาง
เออ ได้หอดกบครับผมกบใหญ่
โอ้ยไม่ใครละ
โอ้บ่ธรรมดาแต่เนี่ย
ใส่ถุงนี้บ่
ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ channel ของ อ่า พี่จ่าพาหิวนะครับเนาะมื้อนี้มาที่ทงไฮ่ทงนาครับผมมาหากินปลา ตึกแหครับผมมื้อนี้เนาะพี่น้องครับมาเบิ่งน้ำกันครับผมมา นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศน้ำทงน้ำทาหาอยู่หากินเฮา เออ
เต็มจางจาง
เออ ได้หอดกบครับผมกบใหญ่
โอ้ยไม่ใครละ
โอ้บ่ธรรมดาแต่เนี่ย
ใส่ถุงนี้บ่ อย่าไปหักขามัน
บ่ฮักแล้วเอาใส่เลยวะ
ผูกไว้ดีๆ
นี่มากับ ทพอกับลุงเมยเนาะครับ
มันก็มาเขาไว้นี่
ทพออีก
เว้ยปลาตะเพียนสองตัวนี่
ครับปลาสงกรานต์ครับเว้ย
ก้อยแล้วไป
เสียบก้อยมื้อนี้
เออโอ
ได้การนะผมได้สองตัวแล้วครับมื้อนี้
้
อ่า
เอาลักมาให้จักลักเลยนะ
เอาเอาใหม่มาเสียบไป
นี่
บ่ได้ดอกบ่ได้ไม่ลักต้องลักยาวๆมันจะหอยไว้
น้ำก็บ่ลึกปานใดดอก
มันติดผมมันนี่สองตัวแหละพอ
เออมันขม
ใหญ่บ่
อะไรอย่างมัน
ใหญ่อยู่บ่ พี่น้องครับบรรยากาศการหาอยู่หากินเฮาก็ตามภาษาอีสานบ้านเฮานี่แหละ
เออปลาดุกอยู่นี่ไง ไม่ใช่หรอปลาดุกว่ะเออ รอดจากรุ่นนะ
มันเข้าห้อยแล้วเด้อปลาดุก
หลอกเรื่องกัน
รอลุ้น รอลุ้นน้ำกันครับผม
ทันอยู่ดอกปลาดุกนั่นมันเข้าห้อยแล้ว
มันบ่ค่าแล้วเหว
มันทันดิ
มันห่าง
กวางก็โอ้เฮียห่างเว้ย
แนวพื้นที่มาพอพอดี
อ๋อครับผมมาเบิ่งครับผมมาที่นี่พี่น้อง
ไปน้ำเขาแล้วบ่เนาะบ้านนี้
นี่ กำลังพากันงมแล้วตอนนี้
เดี๋ยวตึงแหน้ำเขาไปจัก
โอ้ใช่ เอาปล่อยปลาเอาตัวใหญ่แล้วอ่ะ ต้องเอา แห่พื้นนั่นมาพื้นหน่อย
อืมอืม
ครับคือว่า
อืม
ไปแล้ว ไปเข้า
พวกคอ
โอ้โห นี่ไงติ๋วไปดิ
โอ้ มาลุ้นกันครับผมพี่น้องครับสิได้บ่ ลองเบิ่ง
เหี้ยมึง
มันออกละบ้าง
ข้าง ฮะโอ้
ปีนละมั้ง
อืม
ธรรมดาบ่ออกหน้าไงเพิ่น
ออกง่ายไปเลยนะ
ถ้ารุ่นบักโลนี่บ่มีออก
แต่สั
อืม
โอ้ยแกน โอ้เลยแล้ว
ถึงอยู่
มันมีตัวใหญ่ปานนั้นบ่
มีหลายตัวอยู่ดอกตัวที่
มีอยู่ก็มีนะ
ใช่เติบดิ
โตนั่นน่ะ
มันก็ออก
หาตัวไหนตัวหามันบ่ง่ายง่ายเด้อ มีแกนดินหลวมกันน่ะ
แบบโคตรมีเดียว
ข้อข้ออยู่ตีนมันติ
อืม
ข้ออยู่ตีนออกเลย
อืมคือไวครับ
มันอยู่ในน้ำเนาะ
โอ้ยไปใส่แกไปเกมมาตื่นมาทีนี้ไปใส่
ธรรมศาสตร์มัน
อ่าพี่น้องครับมันหันมาทางพี่ครับผมมาเบิ่งลุงเมย วานแหลงไปเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้กำลังงมอยู่เนาะอ่า ลองเบิ่งว่าสิ พอบ่ รอลุ้นกันครับผม
ว่ามันเป็นจังบ่อยากหมดเดี๋ยวนะ ไอ้ไล่มันขึ้นมา โอ้ย ก็ว่าคนพ่อกับเพื่อนอยู่
กับบรรยากาศหาอยู่หากินน้ำทงน้ำทาครับผมน้อง โดนๆเทื่อได้มา ถ่ายคลิป
นั่นนั่นเอาไป
แบบนี้
เออนั่นแหละทำไปเอา
พูนถ้าพูนได้แล้วผม
มาเตล่า
ไปใส่อันนั้นถุงอันนี้ถุงของลุง
อ่านี่ครับผมได้แล้วที่นี่
โอเคโอเคเฮ้ย
เสียเวลา
มาเบิ่งน้ำกันครับผม
ไปดูมันหมุนสิตรงเฮ็ดมันขึ้นแล้ว
ได้การ
แต่ว่าคอบ่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ที่มันยากมันจะคอเลย
นั่นละปลาเสียบ
มันอาจจะถือที่รถแค่หางนี่
ไข่ นี่นะมันดึงไปดึงมาสิเลยกูอยู่
เรียบร้อย
วนไปวนมามันจะคายเองมันดอก
ไปมาเดี๋ยวนี้ จะไปไป ไปตื่นเลยเนาะ
เรียบร้อยครับผม ตะเพียนสามตัวแล้ว
สามตัวนี่โลกกลัวพวกนี้เนาะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ในการ
เอา รอลุ้นอีกครับผม พี่น้องมาเบิ่งแหลากที่นี่บ่ได้ว่านครับผมลากเอา เอา ลองเบิ่งครับผมเฮ็ดหลายๆสูตร
เนี่ยเขียนนี่
เดี๋ยวทั้ง
เขาเขียนนี่
ลากทั้งว่านเนาะ
มันมันเลิกมันเลิกขึ้นนั่น
เอา
มัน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 
เข้าแหอยู่เลยเนาะ
เอา
แต่ว่ามันสิอยู่ให้บ่ เอาแล้ว มิดใจหมอยเพิ่นเอาแล้ว
บอกโอ้ยลูกหน่อย
ปลาดุกเอาอยู่บ่
บ่เอาดอกหน่อยโพด
ปล่อยซะเนาะหน่อยพวก
นู่นนี่น้ำลาย
โอ้ยไปแล้วเขาไปไหน
เอา
โดดลงจากกันหน้าผา
คอบ่
เออตัวใหญ่อยู่ดิ
นี่ซะ
เดี๋ยวตีนกันตีนกัน
อืม ปลาคอบ่
มันจะได้ คืออยู่
อืมเอาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับสิได้บ่
ตำหัวมันตัวใหญ่เกิน เรือเต่าเลยนะ
ง่ายสร้างว่าเลย
เออมีเต่าอยู่ด้วยแถวนี้ เต่า มันช่วยมันป่า
น้ำก็บ่ลึกปานใดครับผมพี่น้องประมาณเพียงเอวเนาะ
มันเต้าแต่น้ำบางหัน
ปลากะธรรมชาติเนี่ยปล่อยเนี่ย
โมเมนเตา
ไหวอยู่วะ มันคือว่าเขาแหอยู่
หมาอยู่ดิ ขาวๆอยู่นี่น่ะ
ปลาตะเพียนดิ
เพี้ยน
เอาแล้วบ่เอาเอา
เห็นบ่ล่ะ
เอาลองเบิ่งครับ
พ่อบ่
ลุ้นน้ำกันครับผมเอา
ได้บ่
เรื่องใดพ่อ
โอ้ เชื่อว่าบ่ใหญ่ปานใด ดูแฮอืมเติบหนึงจังมันออก
ไอ้อยู่แหน่ะก็เติบนึงอะเนาะ
ห่วยธรรมธรรมดาแล้ว
ปนอึ่ง
หลอดวะเนาะ
จอมคาดคือสม
ใส่ ชมผลงานดู โอ้
ตัวนี้นะตัวนี้
บักใหญ่ครับพี่น้องครับบักใหญ่เลย ดีเด้อดีเด้อ เรียบร้อยครับผม
ตัวนั้นแล้วอ่ะ
มันมีหมู
คอใหญ่ครับผม
ลมนะครับนี่แห
ว่าธรรมดาครับผมตัวนี้ประมาณโลได้ป่ะพ่อ ครึ่งโลป่ะ แน่นอนครับพี่น้องครับรับชม
บ้านเพิ่น <laughs> จอบแต่ปลาบอล
พ่อหวยน้องเมยมีคนไปหาอยู่ หวยน้องเมยเขาไปสาย
โอ้
เอ้ามีปลาอยู่
มาธรรมดา
กินขุดซ้ายขุดซ้ายอยู่เหรอ ขุดซ้ายให้สุดท้ายได้มันมีใหญ่
อยู่หน้าหันนั่นสะสองหน่วยสามหน่วยบ่ไปตึก
มี
น้ำเลย
เอา
ดุก
อ่าพี่น้องครับมาเบิ่งทางพี่ไปเลย
เป็นปลาดุกหน้าเลยเนาะ
บุญทางพี่อีก
โอ้
พูดซะบ่
ใหญ่โพดเลย
พ่อบ่ บ่อยู่บ่
หลุดมือละ
มือ
ใหญ่โพดตัวใหญ่โพด
ใหญ่บ่
เอามาให้เป็นเป็กอยู่ได้ไหมยังอยู่
เออ
อ่อน
เอาว่าจะเฟกกันนะ
ฮะ
เอามาเรียกพวกกี่
อ๋อสั่น
รอบพวกกัน
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งทางพี่ครับผมทปอโอ
แห่ห่างแห่ห่างที่บ่พาเด้อ้
ได้อีกแล้วผมปลาคอใหญ่
หมูมัน
โอ้บ่ธรรมดาครับผม หากินมาขนาดเลย เนี่ยเรียบร้อยครับผมปลาคอใหญ่สองตัวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ๋อ โอ้แน่นอนขนาดเลย
มันยังซุนอยู่ตัวหนึงเขาก็เจ้าขุดอยู่ฝุ่นฝุ่นซุนอยู่ปีตัวหนึง
นี่ครับผมพี่น้องครับ โอ้พอได้เนี่ยอยู่ดิ
ตัวนี้เลยบ่
ใส่นี่ประมาณซ้ำแขนครับผมพี่น้องครับปลาคอใหญ่
ขา
ใส่แขนแขนเฮาเลยล่ะเอา
เอ๊ะไม่เหลือพวกคอย พอดีแล้วประกันแล้ว
โอ้ทั้งคนก็ได้ครับทพอทั้งคน ได้ปลาตะเพียนครับผม ปล่อยชูเบิ้งผมมัน
เพี้ยนใหญ่ครับเอ้ยมัน
โอ้
ปล่อยปล่อยปล่อย
แน่นอน
ยังบ่แดง
แน่นอนขนาดผม
เสียบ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 
พอแล้วก็
อืม
ก่อยนะครับผัก
อ๋อ
ผัก
โอ้ หลายเติบแล้ว
เฮียใหญ่ยังบ่ได้ปกครองเสียชื่อเด้อ
เอาทางพุ่นกับบัดนี้นี่
เออ
อืม
นี่มันจะหน่อยมันสิโดดข้าม
โอ้
ประกอบตัวละโลออกก็ได้หวานนี่เริ่มที่มีการตัวเกิดขึ้นแล้ว
ห่วย
นี่มันสิโดดข้ามมานี่
เออมันโดดไปโดดไป เรื่องน้อยนี่บ่ลุง
โอ้
บ่นะ มันสิจะทอกันไปดูมันสู้มัน
โอ้ ปลาคอก็หลายเตือครับพี่น้องครับนี่ ได้ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ ผสมกันไปแล้วครับผม คาดว่ามันสิมีตัว
ยัง
ใหญ่ เอามารอรับชมครับผมที่นี่
คือประมาณเนี่ยวะ
<laughs> ลุงเมื่อยมาเห็นอยู่ ตะกัวกำลัง
บายได้แต่หางมันย่ำได้
งม
ขึ้นบางยานอีกน้ำบกวาบเลยแล้ว
ได้ปะ
โอ้ยแต่มันบืดปีนตรงนี้อยู่เด้อเป็นขี้ดินทรายหน่อยๆแต่ว่าบ่ใหญ่รุ่นมันเอาขึ้นบางอย่าง
อืมพออยู่ไหน ปาดขี้ต้มมันรวมครับ
โอ้ยไปแล้วบัดนี้ ดูพ่อ
มันขึ้นมาจะอ่างแล้ว
ไล่ไล่ปากกันเนาะ
ไป
ตัวน้อยนี่ยังไงครับ เดี๋ยวบักโลจะมาทีหลัง
เนี่ยอยู่
หมานอยู่เห็นแล้วครับเห็นแล้วจับหางมันอยู่นี่ จับคอมันอยู่
เอามาให้เบิ่งดิ
เย็นเย็น ไอ้ตัวน้อยปดินบักไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะจับให้ อยู่นี่ละ โอ้ฝุ่นครับป่าโอ้ก่อย ไอ้ก่อยไอ้บึงไอ้บัวแดง เสียบแล้วมั้ง
แซ่บแซ่บ
เสียบเลย
ทั้งย่านฟ้าทั้งแลนน้ำหัว